ขอบูชาคุณพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ คุณพ่อแม่ ครูบาอาจารย์ ธรรมสวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่าน วันนี้จะนำเสนอธรรมะในหัวข้อ ท้าวหิรัญพนาสูร ขอพรช่วยเรื่องโรคภัยไข้เจ็บ หากพูดถึงการไปขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในเรื่องของสุขภาพ ให้ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ ศาลท้าวหิรัญพนาสูร คงเป็นอีกสถานที่หนึ่ง สถานที่หลายๆคนเลือกไปขอพรกับท่าน นั่นคือ ท้าวหิรัญพนาสูร ท้าวหิรัญพนาสูร หรือท้าวหิรัญฮู เป็นอสูรที่พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว พระนางเจ้าสุวัฒนา พระวรราชเทวี และสมเด็จพระเจ้าภคินีเธอ เจ้าฟ้าเพชรรัตนราชสุดา สิริโสภาพัณณวดี ทรงนับถือเป็นเทพารักษ์ประจำพระองค์ หิรัญ หมายถึง เงิน สีเงิน หรือบางแห่งแปลความหมายว่าทอง พนาสูร เป็นคำเชื่อมระหว่างพนาที่แปลว่าป่ากับอสูร สื่อความหมายถึง เทพาสูรผู้เป็นใหญ่แห่งป่า ท้าวหิรัญพนาสูร หรือท้าวฮู ปรากฏขึ้นในแผ่นดินรัชกาลที่หก พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ตามประวัติและตำนานระบุว่าในปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยสี่สิบเก้า ขณะที่พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ยังทรงพระอิสริยยศ เป็นสมเด็จพระบรมโอสาธิราช พระองค์ได้ทรงเสด็จ ประพาสมณฑลพายัพ ซึ่งในเส้นทางดังกล่าวนั้นเป็นป่าเขา มีอันตรายและมีโรคภัยไข้เจ็บมากมาย เมื่อทรงออกจากอุตรดิตถ์ เมื่อพระองค์เห็นว่าเหล่าข้าราชบริพารที่ตามเสด็จด้วยนั้น เกิดความหวั่นวิตกต่อภัยอันตรายในป่า พระองค์ก็ได้ทรงมีพระราชดำรัสว่า ธรรมดาเจ้าใหญ่นายโตจะเสด็จณที่แห่งใดๆ คงจะมีทั้งเทวดาและปีศาจหรืออสูร อันเป็นสัมมาทิฏฐิ คอยติดตามป้องกันภัยอันตรายทั้งปวง มิให้มาก้ำกายพระองค์และบริวาร ถึงในการเสด็จครั้งนี้ก็เหมือนกัน อย่าให้ผู้ใดผู้หนึ่งมีความวิตกไปเลย ซึ่งจากพระราชดำรัสดังกล่าว ทำให้เหล่าข้าราชบริพารที่ติดตามคลายความกังวลใจไปได้ แต่ขณะที่ทรงเสด็จประพาส ได้มีข้าราชบริพารชั้นผู้ใหญ่ เกิดนิมิตฝันเห็นบุรุษผู้หนึ่ง มีลักษณะรูปร่างสูงใหญ่ ล่ำสัน เอ่ยนามว่าหิรัญ และบอกว่าตนเองนั้นเป็นอสูรแห่งป่า และเป็นผู้ตั้งอยู่ในสัมมาปฏิบัติ ที่จะคอยดูแลปกป้อง องค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และข้าราชบริพารในขณะเดินทาง องค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว จึงทรงโปรดให้ตั้งเครื่องสังเวยในป่าลิมพัพพานั้น และเมื่อทรงเสวย ก็จะแบ่งพระกยาหารไปตั้งเป็นเครื่องเซ่นเสมอ ซึ่งปรากฏว่าการเสด็จประพาสในครั้งนั้น ก็ปราศจากอันตรายใดๆทั้งปวง ไม่มีผู้ใดป่วยไข้ได้เจ็บ จากเหตุการณ์ดังกล่าว ทำให้การเสด็จประพาสในครั้งต่อๆมา ข้าราชบริพารจึงได้ทำพิธีอัญเชิญเทพาสูตร ที่ปรากฏในนิมิต ตามเสด็จไปด้วยทุกครั้ง และมีผู้คนมากมาย พบเห็นบุรุษในลักษณะที่ปรากฏให้เห็น รูปร่างสูงใหญ่ นั่งบ้าง ยืนบ้าง ตามขบวนเสด็จไปด้วย เรื่องราวล่ำลือไปถึงข้าหลวงมณฑลเทศาภิบาลต่างๆ ทำให้มีผู้คนเลื่อมใส และเคารพท้าวหิรัญพนาสูรกันตั้งแต่นั้น และโปรดให้หล่อรูปท่านท้าวประดิษฐานไว้ประจำพระราชวังพญาไท รูปท้าวหิรัญพนาสูรจึงกลายเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ผู้คนต่างพากราบไหว้ให้ป้องกันภัยอันตราย ให้ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ และประสบความสำเร็จในกิจการงานต่างๆ ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา ปัจจุบัน ท้าวหิรัญพนาสูรประดิษฐานอยู่ที่ศาลในบริเวณโรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้า หรือพระราชวังพญาไทเดิม ซึ่งศาลตั้งอยู่ที่บริเวณด้านหลังของโรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้า มีประชาชนเดินทางไปกราบไหว้อย่างต่อเนื่อง โดยส่วนใหญ่จะขอพรในเรื่องของสุขภาพ หรือการรักษาจากอาการป่วยให้หายโดยเร็ว นอกจากนี้ยังมีความเชื่อถึงความศักดิ์สิทธิ์ในเรื่องของโชคลาภ เงินทองอีกด้วย ของที่นำมาสักการะท้าวหิรัญพนาสูร ส่วนใหญ่นิยมถวายดอกดาวเรือง ดอกไม้ที่มีกลิ่นหอม หมากพลู ขนมไทยโบราณ ผลไม้ชนิดต่างๆ เช่น ขนุน สับปะรด กล้วยน้ำว้า และมะพร้าวอ่อน ซึ่งคาถาบูชาท้าวหิรัญพนาสูร ให้ตั้งจิตอธิษฐานระลึกถึงท่านท้าวหิรัญพนาสูร แล้วกล่าวคำว่า นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 ระหินะ ภูมสี ภัสสติ นิรันตลัง ลาภสุขัง ภวันตุเม สวดทั้งหมดเก้าจบ ผู้ใดสวดบูชาเป็นประจำ จะช่วยป้องกันภัย ทำให้มีโชคลาภ ค้าขายดี มีอำนาจบารมี รวมทั้งหายจากโรคภัยไข้เจ็บ ชีวิตมีแต่ความร่มเย็นเป็นสุขตลอดกาล เมื่อท่านสำเร็จ ควรจะถวายสังฆทานให้ท่านด้วย โดยสิ่งที่ควรถวาย ท่านท้าวหิรัญพนาสูร คือบายสีพรหม บายสีเทพ บายสีปากชาม ท่านโปรดขนุนเป็นพิเศษ นอกจากนี้ก็ยังจะมีมะพร้าวอ่อนสองลูก กล้วยน้ำว้าหนึ่งหวี ดอกดาวเรืองเก้าพวงและสับปะรด เหมือนกับที่ได้กล่าวมาข้างต้น ซึ่งเป็นสิ่งที่ท่านโปรดปรานมาก ปัจจุบัน รูปหล่อองค์ท้าวหิรัญพนาสูร ตั้งอยู่ภายในศาลบริเวณด้านหลังโรงพยาบาล พระมงกุฎเกล้า ใกล้กับพระราชวังพญาไท ถนนราชวิถี เขตราชเทวี กรุงเทพมหานคร ทั้งนี้แล้ว หลายคนคงมักจะขอพรให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากอันตราย และอีกเรื่องคือ ขอพรให้รอดพ้นจากโรคภัยไข้เจ็บต่างๆ น้อมกราบคติธรรมคำสอนครูบาอาจารย์ที่ได้ให้คติธรรมคำสอนและข้อคิดธรรมะดีๆในการดำเนินชีวิต ต้องขอขอบพระคุณท่านเจ้าของเนื้อหาที่มาของข้อมูลดีๆ ที่ได้นำธรรมะและคำสอนมาเผยแพร่ เพื่อเป็นธรรมทานและสะพานบุญแก่ท่านผู้ฟังทุกท่าน สุดท้ายนี้ขออัญเชิญคุณพระศรีรัตนตรัยจงปกปักรักษาคุ้มครองทุกท่าน ให้มีความสุขความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไป สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ